นี่เป็นนี่เลยโบราณเลยผมเคยกินตอนเด็กๆเป็นเค้กนะ
เค้กโบราณ
เค้กโบราณเนี่ย
มี 12 ชิ้น
กล่อง 12 ชิ้น
จ้ะ
ขายกล่องเท่าไหร่ครับ
ขายกล่องละ40 บาทจ้ะ
อ๋อ 40 บาทแต่ถ้าเกิดว่าราคาส่งนี่ต่างหากใช่ไหมฮะ
ใช่จ้ะ ต้องคุยกันต่าง
ต้อง
อันแรก
โอ้โหตัวนี้น่ารับประทานเลยเลิฟเลิฟเนี่ยชาเขียวโอ้ทีแรกคิดว่าใบเตย
ใช่จ้ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆณขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดวัดสหกรณ์นะครับเพื่อนๆเป็นนัดวันจันทร์ตอนเย็นครับผม เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาแนะนำนะครับร้านขนมปังนะครับผมมีทั้งปลีกและส่งครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับคุณง้วนอาหารทะเลแปรรูปมหาชัยครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับ คุณป้าครับสวัสดีครับ เดี๋ยวแนะนำผมหน่อยครับว่าตัวนี้เป็นอะไรครับผม
อันนี้เป็นขนมปังผลไม้รวมไส้ผลไม้รวม
ครับผม
อันนี้ก็เป็นปังเนย
ปังเนยอุ้ยน่ารับประทานนะสีสันเหลืองเลยทีเดียวตัวนี้ครับผม
อันนี้เป็นช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตนะ
โรช็อกโกแลตจ้ะ
โอ้20 บาทใช่ไหมครับ
20 บาท
นี่ครับ
จ้ะ
ตัวนี้เป็นไส้กรอกนะ
อันนี้ก็เป็นขนมปังไส้กรอก
โอเคครับผม
อันนี้ขนมปังไส้หมูหยอง
หมูหยองนะ
จ้ะ
โอ้โหแล้วคุณป้าครับเรารวมกันได้ไหมอันนี้เป็นลูกเกดนะ
รวมได้ จ้ะเป็นลูกเกดรวมได้ทุกอย่างจ้ะ
เป็นลูกเกด รวมได้ทุกอย่างอันนี้เป็นนี่เลยโบราณเลยผมเคยกินตอนเด็กๆเป็นเค้กนะเค้กโบราณเนี่ย
จ้ะ ได้หมดเลย เค้ กโบราณ มี 12 ชิ้น
กล่อง 12 ชิ้น
จ้ะ
ขายกล่องเท่าไหร่ครับ
ขายกล่องละ40 บาทจ้ะ
อ๋อ 40 บาทแต่ถ้าเกิดว่าราคาส่งนี่ต่างหากใช่ไหมฮะ
ใช่จ้ะ ต้องคุยกันต่างหาก
ต้องคุยกันนะครับ
ดูปริมาณ
ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ยโดนัท
เป็นโดนัท
กล่องเท่าไหร่ครับผม
กล่องละ20 3 กล่อง 50เหมือนกันจ้ะ
3 กล่อง 50 โอ้ทางร้านนี่รวมได้เลยนะ
ถูกต้อง รวมได้หมดเลยจ้ะ
เดี๋ยวเราไปดูโซนนู้นกันเลยทีเดียว
ได้ค่ะอันแรก
โอ้โหตัวนี้น่ารับประทานเลยเลิฟเลิฟเนี่ย
อ๋อเป็น เค้กรสวานิลาจ้ะ
รสวานิลาตัวนี้ครับผม
เป็นรสกาแฟ
ตัวนี้ครับผม
อันนี้ก็เป็นโร
เป็นโลช็อกโกแลตนะโอเคเลยนี่โลช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต ใช่จ้ะ จ้ะ
นี่เป็นโล
เป็นโรวานิลาโรลาย
ลายละ โลลายนะ
จ้ะ รสวานิลา
โหอันนี้ วานิลาโอ้แล้วตัวนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
เป็นชาเขียว
ชาเขียวโอ้ทีแรกคิดว่าใบเตย
ใช่จ้ะ ชาเขียว
ตัวนี้เป็นอะไรครับผมเนี่ยโห
เป็นเค้กถั่ว
เค้กถั่วน่ารับประทานเลยตัวนี้ครับผม
เป็นช็อกบอลจ้ะเป็นช็อกโกแลต
อ๋อช็อกโกแลตนะ
ใช่จ้ะ
ตัวนี้เป็น
เป็นโลกาแฟ
โลกาแฟ
จ้ะอันนี้โลส้มผสมวานิลา
อ๋อผสมวานิลา
ใช่จ้ะอันนี้ก็โลส้มเลย
ตัวนี้ โลส้มเลยโอ้สีน่ารับประทานเด็กๆชอบเลย
จ้ะ อันนี้ก็เป็นปังเนยจ้ะ
เป็นปังเนยนะ
อันนี้เป็นพิซซ่า
นี่ตรงนี้เป็นพิซซ่านะครับเพื่อนๆมีเงิน
จ้ะ
20 บาทก็สามารถรับประทานกันได้แล้ว
กินพิซซ่าได้ จ้ะ
อันนี้เป็นอะไรฮะพริกหมูหยอง
อันนี้ก็เป็น หมูหยอง ไก่หยอง
โหเยอะเลย คุณป้าขาย ตลาดนัดวัดสหกรณ์วันไหนบ้างครับผม
วันจันทร์ถึงกับวันศุกร์จ้ะ
ครับ เวลาครับผม
เวลาก็3 โมงเย็นถึง2 ทุ่มนะ
3 โมงเย็นถึง2 ทุ่มนะครับโอเคเลย
จ้า
แล้วทางป้ามีบริการขายส่งด้วยใช่ไหมครับ
ขายจ้ะ
อ๋อ ขอเบอร์หน่อยครับผม
เบอร์โทรศัพท์ก็ 063 171 3197
ครับผม ครับ ครับ
ค่ะ
มีชื่อร้านไหมครับคุณป้า ชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อหน่อยจ้ะ
ร้านป้าหน่อยแล้วกันนะ โอเค
จ้า
เดี๋ยวสำหรับเพื่อนๆท่านใดสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับเพื่อนๆ
ค่ะ อันนี้เป็นคุกกี้
อ๋อ นี่เป็นคุกกี้นะโอเค
จ้ะ
เป็นถุงๆนะ เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมต้องขอขอบคุณนะครับ
จ้า
ที่มาถ่ายทำนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผม ครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะครับ ร้าน ป้าหน่อยขนมปังนะครับเพื่อนๆซื้อได้ทั้งปลีกและส่งครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม